แฟนบอลคิดอย่างไร เมื่อบุรีรัมย์ไม่ปล่อยแข้งทีมชาติ กลายเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังมีข่าวออกมาว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยท่านประธานสโมสรอย่างเนวิน ชิดชอบออกมาปฏิเสธการปล่อยตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตา นักเตะตัวเก่งของทีมร่วมทีมชาติไทยชุดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้ ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เนื่องจากต้องการส่งตัวแข้งวัย 20 ปีไปยุโรป ส่วนจะไปทำอะไรนั้นไม่ขอเปิดเผย นั่นทำให้โค้ชระอิสระศรีเทโรเฮดโค้ชทัพช้างศึกชุดซีเกมต้องปวดหัวกันเลยทีเดียว เพราะเจ้าตัวหวังจะได้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดในการเดินทางไปประเทศกัมพูชาเพื่อคว้าเหรียญทองกลับประเทศไทยให้ได้ หลังทีมชาติไทยพลาดท่าจากการแข่งขัน 2 ครั้งล่าสุด แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปฏิเสธการปล่อยตัวนักเตะเข้าร่วมทีมชาติไทย เพราะก่อนหน้านี้ทัพปราสาทสายฟ้าเคยปฏิเสธการปล่อยนักเตะเข้าร่วมทีมชาติไทยมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซีเกมครั้งที่ผ่านมาหรือว่าครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม ก็เคยไม่ปล่อยตัวศุภณัฏฐ์มาแล้ว โดยในครั้งนั้นบุรีรัมย์ให้เหตุผลว่ายังมีโปรแกรมฟุตบอลภายในประเทศเหลืออยู่ และกลัวว่านักเตะจะเหนื่อยล้าเกินไป หากต้องกล้ำศึก2ทาง หรือว่าล่าสุดยังศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 ทัพช้างศึกก็ไม่มีชื่อนักเตะตัวเก่งจากบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นศุภชัยใจเด็ด ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา หรือว่านฤบดินทร์แม้ว่าทั้ง 3 รายจะไม่ถูกประกาศชื่อติดทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 ตั้งแต่แรก แต่ก็น่าคิดว่านักเตะที่ฟอร์มเด่นกับสโมสรกลับไม่ถูกเรียกติดทีมชาติ หรือไม่เพราะในช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยกำลังไล่ล่าความสำเร็จในการคว้าแชมป์อาเซียน ทั้ง 3 คนกลับเดินไปร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ถึงประเทศอังกฤษ ล่าสุดกับกรณีของศุภณัฏฐ์ เหมือนตากับการลุยซีเกมครั้งที่ 32 ถ้าถามว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผิดหรือไม่ที่ไม่ปล่อยตัวนักเตะเข้าร่วมทีมชาติ ก็คงไม่ผิดเพราะการแข่งขันทั้งซีเกมและชิงแชมป์อาเซียนไม่ใช่โปรแกรมของฟีฟ่าหรือว่า AFC บุรีรัมย์มีสิทธิ์ที่จะปล่อยนักเตะร่วมทีมชาติหรือไม่ก็ได้ แต่หากมองที่ความสำคัญของทีมชาติไทย บุรีรัมย์ก็ดูจะมองข้ามไปหรือไม่นอกจากนี้ครั้งหนึ่งนายเนวิน ชิดชอบยังเคยประกาศในงานแถลงข่าวของสโมสรว่าจะไม่ส่งนักฟุตบอล U19 หรืออายุไม่น้อยกว่านั้นไปแข่งขันฟุตบอลให้ทีมชาติไทย เนื่องจากมองว่านักเตะเปลี่ยนไปหลังกลับจากการรับใช้ชาติ เรื่องเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความสามัคคีของทุกภาคส่วนที่ต้องการจะผลักดันฟุตบอลไทยไปให้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ และต้องย้อนกลับมามองว่าอะไรคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เป็นปัญหาของการจัดการทีมชาติไทย สมาคมฟุตบอลบริหารงานไม่ดี ไทยลีกดูแลการจัดการแข่งขันไม่ลงตัว หรือว่าสโมสรมองที่ความสำเร็จของตัวเองจนเกินไป ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าทุกคนอยากเห็นทีมชาติไทย ประสบความสำเร็จในทุกระดับ ตั้งแต่อาเซียน เอเชีย ไปจนถึงระดับโลก เพื่อชื่อเสียงของประเทศ และแฟนบอลไทยทุกคน แต่หากทุกภาคส่วนยังไม่ให้ความร่วมมือ รวมถึงการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ดูแล้วคำว่าก้าวผ่านอาเซียน ก็คงจะเป็นไปได้ยาก